ทักทายค่ะพี่น้องนะทักทายจ้ะนะ อยากว่าช่องนี้นะจักหน่อย <coughs> เพื่อเปิดค่าการ มองเห็นกับของช่องนี้นะ ตามที่ข้อยได้ฟังข่าวนะฟังข่าว ก็ยังข้องใจเรื่องของไอ้นะ ลำไยก็คือเป็น ในใจนะในใจนะคะนะ มีลำไยนะ มีท้าวเงาะนะ หรือปุ๋ยแอลกอฮอล์นะคะ บ่ว่า ท่านประจักษ์คุณประจักษ์นะเฮียประจักษ์นะ บ่ว่าจะเป็นบอสบ่ว่าจะเป็น เมียบอสบ่ นะจะเป็น เมียนายบอสนะ <coughs> ก็เลยมาสรุปนะอยากมาสรุปสู่ฟัง อยากมาสรุปในความรู้สึกว่าพวกน้องพี่น้องคิดคือข่อยบ่ พี่น้องเบิ่งข่าวนะพี่น้องเบิ่งข่าวเบิ่งดีๆนะพี่น้อง เย็นนี้ข่าวที่มันคุกคามที่สุดก็คือ มันมีแบบว่าเอามาโพสต์แบบว่าไอ้คลิปหลุดตอนนี้ดังที่สุดตอนนี้เป็นคลิปหลุดได้บัด คลิปหลุดอันนี้เป็นคลิปหลุดแล้วก็ทำหน้าเบอร์ทำเบอร์รูปนั่นรูปนี่ในเบอร์นั่นบ่ฮู้ว่าเป็นรูปไผนะเบิ่งดีๆนะบางรูปข่อยเบิ่งแล้วนะบางรูปเบิ่งแล้วนะเป็นแบบว่าเป็นลำไยถ่ายคู่กันกับ นายปุ๋ยนะเป็นคู่กันถ่ายกันกับนายปุ๋ยนะที่เป็นถ่ายกันแต่ไปเห็นผมเลยสิเป็นรูปทรงโกนอยู่นะแต่เขาบอกว่าเป็นเบอร์บางคนก็ว่า เบอร์มาทำไมถ้าเบอร์ขนาดนี้มึงไม่ต้องเบอร์หรอกมึงมันต้องทำอะไรมาโอ้รำคาญอย่างเงี้ยนะ ก็เลยอยากเว้านะก็เลยจุดนี้ก็คือ พอเสียมันเสียทุกคนเลยมันเสียทุกคนเลยนะ มันเสียทุกคนเลยนะ แต่ว่าคนที่ผิดหนัก คนที่ผิดหนักก็คือผู้ชายนายบอส แต่ว่าผิดหนักก็จริงแต่ว่าก็มีข้อดี สามารถ เอานายบอสก่อนนะขั้นแรกนะเอานายบอสก่อนนะขั้นแรกก็คือแบบว่า ถ้าเป็นคนนิสัยแนวนี้ถ้าเป็นคนนิสัยแนวนี้แบบนี้นะไอ้ที่การถ่ายคลิปถ่ายหยังนะก็มักถ่ายคลิปที่คอยไปสัมภาษณ์คนผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้านะเว้าผู้นั้นผู้นี้เว้านะถ่ายคลิปมักถ่ายคลิปมักถ่ายคลิปแล้วมาให้เมียเก่าเห็นน่ะนะคะ ไปถ่ายคลิปบ่แม่นถ่ายแต่ของลำไยเด้เมียเก่าก็ถ่ายแต่ว่าเมียเก่าบ่ดังไงก็เลยบ่เด่นนะ คะ มักถ่ายคลิปแล้วก็มาแบล็กเมล์กับเมียกับไอ้ซ้ำมาแบล็กเมล์เนาะนะ การถ่ายคลิปแบบนี้ถ้ามักถ่ายแบบนี้ ไปแสดงหนังโลดซะ ไปแสดงหนังแล้วก็บ่แม่นหนังหยังเด้ หนังอาไปเลยจังซี่นะ แล้วไปแสดงหนังแบบว่าไปเป็นโมบาโฮดนะ มักแสดงมักถ่ายคลิปมักถ่ายคลิปมักนั่นมักนี่ นะไปจุดนั้นไปเลยค่ะนะ เดี๋ยวเวลามันสิเบิดก่อนเอาตัวนี้ก่อนแล้วก็ มา ที่นายปุ้ยนายปุ้ยเขาจะมาตอนนี้นายปุ้ยนี่ดีมากเลยนายปุ้ยนี่ดีจังสั้นดีจังสี่แบบนั้นแบบนี้ตามที่ข้อยฟังในบ้านนี่ตามที่ข้อยฟังในความรู้สึกข้อยคิดออกมาแล้วนะ ผมผิดนะผมผิดที่แบบว่า เวลาลำไยไปไหนมาไหนเขาอยากให้ไปด้วยอยากให้ไปนู่นไปนี่ผมไม่ไปด้วยอย่างนี้นะ มีคลิปนึงที่ข้อยออกมาอีกนะมีคลิปนึงที่ข้อยเบิ่งแล้วว่า นายปุ้ยนี่อยากตั้งโต๊ะสนุกตั้งโต๊ะสนุกในบ้านไหนของลำไย แล้วก็ให้ตั้งนะลำไยก็ให้ตั้งตั้งสนุกตั้งสนุกแต่เพิ่นก็แทงเบิดมือเบิดเว้นแทงเบิดมือเบิดเว้น นะลำไยก็เลยขอว่าถ้าพี่ถ้าเป็นไปได้หนูมาบ้านหนูมาบ้านอ่ะ พี่เวลาหนูมาบ้านอ่ะพี่หยุดได้ไหมพี่แบบว่าหยุดตรงนั้นก่อนได้ไหมหนูมาบ้านหนูมาเวลาไม่นานเวลาแค่แป๊บเดียวไม่นานหนูมาพักผ่อน หนูมาพักหนูต้องการก็อยากให้ได้กำลังใจอย่างเงี้ยนะ ก็อยากให้เพิ่นหยุดแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ยอมหยุดไงเพื่อนมันเพิ่นน่ะ นายปุ้ยนี่ก็บอกความจริงนะเว้าจริงเว้าความจริงเว้าไปเว้ามาความจริงนี่ความจริงนี่ คือมันคล้ายๆมันก็เห็นแก่ตัวอยู่นะ ก็อยากแท่งขอบ่สนอ่ะนะคล้ายๆว่าอยู่มาโดนแล้วแบบว่าอิ่มโตคือกันนะ เขาขอไปคบกับผู้นั้นผู้นี้ถ้าเป็นคนฮักกันจริงเขาเสียไปคบบ่นะ เขาบ่ให้ไปคบถ้าคนฮักกันจริงเขาต้องมีการยึดกันเยื่อไว้ปล่อยได้ไปได้ อันนี้ก็คือแบบว่า ฮักอิสระฮักแบบว่าเปิดใจกันเกินไปก็บ่ดีได้พี่น้อง ถ้ารักกันจริงต้องมีหึงมีหวงต้องมี ห้ามปรามมีอันนั้นอันนี้มันจะดีที่สุดนะ คนที่รักกันจริงคนที่รักกันจริง ตรงนี้นะมันไม่ดีนะตรงนี้มันไม่ดีนะไม่ต้องไปนะอย่างนั้นอย่างนี้นะ บ่แม่นว่า เจ้าอยากไปนั่นไปนี่ไปที่ล่ะเจ้าอยากไปนั่นไปนี่ไปที่ล่ะ อย่างนั้นมันผัวเมียบ่ว่าไผก็สร้างเป็นผัวเมียผัวเมียกัน ต้องผู้นึงบอกสอนกันได้ผู้นึงต้องบอกเว้ากันได้ ผู้นึงบอกมาต้องฟังกันผู้นึงบอกมาต้องฟังกันอันนี้ควรบ่ควรอันนี้ควรบ่ควร เอาไปแก้ไขมันจังสิโอเคกว่าข่อยว่าปุ้ยก็บ่ค่อยอะไรนะ ก็ยัง50 50 70 50 70อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ไผสิว่าแล้วดีเกินควรเกินเหตุ แล้วเว้าอันนั้นนี่แล้วข้อดีของเราก็คือเว้าตรง แต่ความตรงของเราไปฟังเบิ่งคักๆนะคะน่าสงสารลำไยนะ ขอเวลาหน่อยได้ไหมพี่เวลาพี่ไปนู่นไปนี่พี่มาหาหนูหน่อยไปร้องเพลงที่นู่นที่นี่มาหาหนูหน่อย จังสิ ก็ไม่ว่างไปหาเขา เขาต้องการกำลังใจเขาต้องการความรักความมันเนี่ยนานๆทีมาเจอกันทีคือจัง คือจังไอ เดี๋ยวนะเหมือนกับแอนกับบอสซิลิไซอ่ะแอนกับบอสซิลิไซทำไมเขาไปกอดคอหอมแก้มกันอยู่ที่หน้าไอ เถ่ายไอ้ลำหน้าไอ้เวที เป็นหยังเขาไปจังไปกอดหอมกันหน้าเวทีเขาก็บอกตรงๆเลยว่า กลัวเขาจะได้มากอดหอมนั่งกอดหอมกันกลัวเขาจะได้มาดมๆกันประมาณนั้น เวลาเขากว่าจะได้มาเจอกัน3 เดือน4 เดือน5 เดือน ก็เหมือนคือจังลำไยสิ กว่าจะได้มาพ้อกันกว่าจะได้มาเจอกัน นานๆที่กว่าจะได้มาเล่นใกล้ๆกันใกล้เคียงกันมาหาฉันหน่อยพี่ พี่ปุ้ยมาหาน้องหน่อยอยากมาหาหน่อย นะอยากมาคุยอยากมาปรึกษาอยากมานั่นมานี่ นานๆที่เห็นพอเพิ่นไปขึ้นลำไยเพิ่นไปขึ้นห้านขึ้นหยังนำน่ะนั่นล่ะนะ เพิ่นก็บ่ได้ดีเกินเหตุเป็นหยังลำไยจังถอนโต แม่นข่อยก็ถอนโตแม่นข่อยก็ถอนโต ดีอย่างนี้ข่อยก็รับไม่ไหวนะดีมันดีแบบว่าดีไม่มีบอกมีสอน นะคะบางคนก็ชอบผู้ใหญ่ที่แบบว่าสามารถบอกสอนเราได้สามารถบอกสอนเราได้นะบอกดูแลเฮาได้บ่แง่งเฮาได้ บ่แม่นสิปล่อยตามใจเฮาเกินไปนะบางทีมันก็ต้องการแบบนั้นนะคะ ไอ้นี่ก็ดีมากเลยคุณ เฮียประจักษ์ชัยเฮียประจักษ์ชัยก็โอ้เป็นคนดีที่น่ารักมากเลย เป็นพ่อที่แบบว่าฮักลูกฮักลำไยมากที่สุดนะ เรื่องบ่ควรสิมาแบบว่าต้องมานั่งเคลียร์นั่งประคับประคองนะบ่จำเป็นเลยเพราะว่า เด็กปั้นที่เราปั้นขึ้นมาบ่หลายบ่หน่อยๆแต่ว่าคนที่ปั้นคนแรกก็คือเป็นลำไยเนาะแล้วก็สร้างตัวในเรา แล้วโอ้โหน่ารักมากเลยนะดีมากเลยนะ แต่ว่า2 ล้าน2 ล้านบ่ควรสิจ่าย2 ล้านจริงๆแล้วเริ่มแรกเนี่ยบ่ควรสิจ่ายไอ้นั่งไอ้ที่ไปขอขมาไปขอขมาน่ะนะขอขมาแล้วเขาเจ้าว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังนะขอขมาแล้วเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยัง เจ้าคือบ่คืนให้เราแหน่จักพึ่มจักล้าน เจ้าคือบ่คืนให้เราแหน่จักล้านขอขมาแล้วแต่บ่คืนอ่ะก็จะไปใส่อ่ะ2 ล้านนะบางทีในความจริงในความที่ว่ามันไม่จริงมันไม่จริงมันก็จะมีความจริงอยู่นั่นนะเพราะว่าคุณก็อยากได้ค่าตังเขา อย่างน้อยๆคุณก็ได้แล้ว2 ล้าน คอยไอพี่น้อง อย่างน้อยๆคุณก็อย่างน้อยๆคุณก็ได้2 ล้านนะ อย่างน้อยๆก็คืนให้คุณประจักษ์หน่อยเพราะว่าเฮียประจักษ์น่ะก็รู้สึกว่าเสียดายมีความเสียดายนะ2 ล้าน บ่ควรจะเสียให้จังซี่จังซั่นนะคะ เขาอุตส่าห์สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาทั้งคู่ผัวเมียนะสร้างขึ้นมา แต่มาเฮ็ดแนวนี้แต่ว่ากับไอ้ล่าสุดบัดนี้มันสิเบิดเวลาแล้ว ลำไยก็เสียตรงที่แบบว่าฮักแต่ละคนฮักหลาย ถ้าได้ขึ้นคำว่าฮักคือนิสัยคือข่อยนะ ถ้าฮักผู้ใดฮักแบบทุ่มเทฮักแบบทุ่มเทฮักแบบว่าเบิดเทเบิดใจเทเบิดกำลังใจ นะ ขอย่อมฮักขอว่าแต่ได้ฮักขอว่าแต่ได้ฮักได้แพงนะ แต่ว่าฮักคนที่ผิดนี่ติละบาดมันก็เลยเสียเลยนะ นึกว่าฮักแล้วมันสิถูกต้องจริงนะ แต่ว่าเราน่าสิคิดได้ก่อนคือว่า เขามีเมียอยู่แล้ว ต้องเบรกไว้ก่อนให้เขาขาดอีหลี บ่แม่นว่าเอาฉันเลิกกันแล้วเลิกกันแล้วจะฟังแต่ผู้ชายข้างเดียว ผู้ชายนั่นมาโอ้ยไล่ล้านล้านทั้งล้านผู้ชายนั่น มาตั๋วเฮา นะคะไอ้คิดไว้แค่นี้ไว้ก่อน โอเคนะคะ มันเบิดเวลาก่อนนะ ขอบคุณมากค่ะที่ได้รับฟัง ขอบคุณมากจ้ะ
แต่ก็คิดถึงเธอ